ครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ใส่ตีนผีเรียบร้อยแล้วใส่แป้นเรียบร้อยแล้วครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหมที่เราตั้งแบบมาตรฐาน เหมือนแบบคลิปที่แล้วนะครับ ตะกุงตะขอ ตามที่ให้ดูนะครับ ตอนนี้เรามาเริ่มตั้งตัวรวย กับใบมีดเจียนผ้านะครับ ใบมีดด้านขวา สังเกตนะครับไม่ไม่ได้ใส่เข้าไปลึกมากนะครับ ประมาณนี้ครับ ไม่ถึงครึ่งนะครับ เพราะว่า ถ้าเราใส่เข้าไปลึกมาก มันเจียนแล้วมันจะขึ้นข้างบนนะครับถ้าถ้า ถ้าใส่พอดีมันก็จะออกด้านข้างครับ แล้วก็มีดด้านบน จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นตัวผลักเศษผ้านะครับตัวประคองให้มันแข็งแรงด้วยครับ ถ้าเราใส่พอดี มันก็จะเจียนดีมาก นะครับวางประมาณนี้ เวลามันเจียนออกมาแล้วมันก็จะดันผ้าออกไปนะครับถ้าใส่ประมาณนี้ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีประโยชน์ครับ หรือว่าเลยมาอย่างนี้ก็ไม่ได้ครับ ต้องประมาณนี้เท่านั้นครับมาตรฐาน จับแล้วก็สอดเข้าไป เวลาถอดรับก็ใส่เท่าเท่าเดิมกับใส่กลับไปเท่าเดิมครับ ครับ ประมาณนี้ครับ สอง เห็นชัดๆนะ นะ สังเกตดูนะครับ ไม่ต้องเกยกันเยอะนะครับ เกยนิดเดียวพอ พอได้ขาดครับ ก็เอาเสร็จได้ปาดดูว่ามันคมไหมครับ โอเค คมมากครับ เห็นไหมครับ คมมาก โอเค ทีนี้เรามาตั้งตัวรวย ครับ ตัวรวยบนเนี่ยสำคัญมากครับ เวลาเราตั้งไม่ได้ศูนย์มันปุ๊บเนี่ยมันจะ เหยียบออกเป็นเส้นไม่ได้ครับ จะแตกได้จะแตกนะครับ ใส่ตัวเล็กก่อน มันมีตัวรวยอยู่สองตัวครับ ล็อกไว้เบาๆก่อนนะครับ พอเราดันมันเข้าออกได้ ดันมันจะมีรูนะครับตรงนี้ อ่า ตรง ตรงปลายตัวรวยจะมีรูนะครับ ตั้งให้รูมันเลยเลยเข็มเข้าไปนะครับ เลยเข้าไปนิดเดียวนะครับ พอเข็มตักได้ตรงนี้ได้ก็โอเคครับ อย่าเข้าไปเยอะพอเข้าไปเยอะ พอขาออกมามันจะไม่พอครับ เอาแค่ เข็มปักได้ ด้านในได้ก็โอเคครับ อ่า ครับประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เลยรูรูรูปลายตะขอปลายตัวเลยเลยเข้าไปนิดนึงนะครับ ครับโอเคเรามาตั้งตัวตัวตัวยาวกันครับตัวนี้ มองไม่ค่อยเห็นเนาะ ครับตัวยาว ก็เข็มปักต่ำสุดนะครับแล้วก็มาประมาณนี้นะครับ เราค่อยมาดูกันอีกทีว่าใส่ได้แล้วมันทำงานไหม โอเคเรามาลอยได้ดูเนาะ ครับเข็มเข็มเล่มแรกนะครับต้องต้องลงทางในได้เส้นนี้นะครับ ลง ถ้าลงด้านนอกไม่ได้ต้องลงด้านในนะครับ นี่ก็หาเศษผ้า ลองก่อนนะครับ ว่ามันถักมันทำงานไหม ครับยังไม่ทำงานนะครับดูดูนะวิธีการแก้นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ขามาครับมันต้องเอาได้เส้นนี้ไปให้ได้นะครับ ถ้ามัน มาไม่ถึงมันก็เกี่ยวไม่ถึงครับต้องเกี่ยวได้เส้นโดยตัวตัวนี้ไปให้ได้นะครับ เคาะ ลองดูนะครับนิดเดียว เอาแค่เกี่ยวได้นะครับ ถ้าเอาเยอะเกี่ยวเยอะทางนู้นก็จะไปไม่ถึงนะครับ แล้วก็เหยียบเบาๆก่อนนะครับ ว่ามันทำงานไหม เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ ให้ให้ให้มันเกี่ยวได้ได้นะครับตรงเข็ม แล้วก็ขามาตัวยาวก็ เกี่ยวได้พอดีครับ สังเกตดีๆนะครับเห็นชัดไหม หนึ่งจุดมีสองจุดสำคัญนะครับ จุดนี้ เห็นไหมครับ เข็มนี้ก็ต้อง อ่าปักด้านในนะครับปักปักด้านด้านด้านฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ ได้ได้นี่อยู่ฝั่งในนะครับ ให้มันตักได้ตรงนี้ได้ พอตรงนี้ได้ปั๊บมาตรงนี้ครับ นะ ตะขอยาวนะครับสังเกตได้กับตะขอยาวนะให้มันให้มันเกี่ยวได้นะครับ ปั๊บนั่นมันหลุดมันเกี่ยวได้แล้ว แล้วก็ขาไปมันต้องเอาได้ได้ได้ตัวนี้ไปนะครับถ้ามันไม่เอาไปก็แสดงว่าไม่ถัก สังเกตไหมครับมันทำงานแล้ว ใช้มือหมุนหรือว่าเหยียบเบาๆก่อนนะครับอย่าอย่าเพิ่งเหยียบแรงนะครับ เห็นไหมครับจะเป็นแบบนี้ แสดงว่ามามาเยอะไปครับตัวโรย ขาขากลับไปไม่ ไม่ถึงนะครับเป็นแบบนี้ถัก ถักถักครึ่งเดียวไม่ได้ครับ นี่ แสดงว่าถ้าเป็นแบบนี้ตะขอตัวเนี้ย มาเยอะไปครับ มาเยอะไปก็ตีกลับไปหน่อยนึง เอาให้มันไปกลับพอดีกันนะครับ เห็นไหมครับ ทางนี้ก็แค่แค่เกี่ยวได้ก็พอนะครับ ถ้าเกิดว่าเกี่ยวสบายเกินไปก็ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับถักครึ่งเดียว นะครับ เอาแค่เกี่ยวได้พอดีแล้วก็ มันก็จะพอดีกันทั้งสองฝั่งนะทั้งไปทั้งกลับนะครับ ถ้ามา ฝั่งในฝั่งหนึ่งเยอะ มันก็จะเป็นอาการแบบนี้ครับ นะผมล็อกแล้วนะ สังเกตดีๆนะครับทางนี้มาแค่เกี่ยวได้เส้นนี้ไปกลับไปก็พอนะครับอย่าเผื่อว่าให้มันเกี่ยวสบายไม่ได้ พอขากลับไปฝั่งนู้นมันจะไม่ถึง เกียรติการทำงานของมันนะครับ ตรงๆ ปึ๊บ อ่ะ มันเกี่ยวได้พอดี เห็นไหมครับ ตรงจุดแรก ตะขอบน นะครับ ให้มันตัก เข็มตักได้ก็พอ จุดที่สอง เกี่ยวได้พอดีพอครับ อย่าเผื่อมันเลยมานะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองเหยียบ เหยียบดูกัน ว่ามันจะใช้ได้ไหม ล็อกตะขอก่อน อย่าลืมล็อกนะครับ ถ้าลืมก็มีสิทธิ์หัก เห็นไหมครับ ไม่ต้องตั้งหลายรอบนะครับ ตั้งมาตรฐาน รอบเดียวจบเลย อันนี้ผ้าสเตย์นะครับ ผ้ายืดยืด แล้วผมจะลองที่มันบางสุดๆ ให้ดูนะครับ ส่วนมากเจอปัญหาได้ ได้ข้างล่างไม่สวย ได้รวบครับ ตั้งไม่ได้ศูนย์มันครับ ไม่ได้มาตรฐาน ปรับได้เล็กน้อยนะครับ มันถ้ามันไม่สวย เห็นไหมครับ ออกมาเป็นแผ่นเลย เราไม่ต้องทำอะไรมากครับ ทุกจุดให้เป๊ะๆ เพราะมันจะใช้ ดูได้ข้างล่างนะครับ ไม่ได้รวบนะครับ ได้สวย ให้เป็นแผ่นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไม่โดดไม่ขาดนะครับ ไม่มีผ้าก็เหยียบได้ครับ เหยียบรัวๆเลย ผ้าสีดำมีไหม เอาไปเลย ดูฝีเข็มนะครับสวย ด้านล่าง ไม่โดดนะครับ อันนี้แมปมาตรฐานนะครับ ตั้งได้ทุกจุดที่ผมบอกนะครับ ข้างดักคอก็เข้าสี่มิลออกสามมิลนะครับ มันจะได้พอดีเลย นะเหยียบหนาๆยาวๆเลยเนี่ย ไม่โดดไม่ขาดนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับได้โดดได้ขาดไม่มีครับ นี่มาลองผ้าบางดูนะครับ ผ้าสเปนนิต เห็นไหมครับ บางแล้วก็ยืดมาก ตัวนี้ ผ้าปรับเชียนเชียนเก่งแค่ไหนก็ ตั้งไม่เก่งจริงนะครับ ไม่ได้มาตรฐานไม่ได้ศูนย์มันจริงเย็บไม่ได้ครับผ้าตัวนี้ ปิดเข็มครับ โอเคแล้วใส่ อะไรลองมีดครับลองเจียนดูว่ามันจะคมไหม ใส่ตัวกั้นเสร็จผ้ากันครับ ลองผ้าหนาก่อนเนาะ อันนี้ ของดีไหมอ่ะ นะครับสวย เอาผ้าบางสุด <laughs> บางแล้วผ้ามันม้วน นะครับมีดคมมาก ดูกันครับผ้าบางนะครับ ไม่โดดนะครับ อ่าด้านด้านด้านชูด้านชู หนาบางไม่มีปัญหาไว้ตั้งแบบ ตามที่ผมบอกนะครับผ่านแน่นอน สำคัญตีนผีนะครับตีนผีพื้นหนาๆใช้ไม่ได้ครับ ผ้า ผ้าสแปนเน็ตนี่ไม่ได้ครับ ย่นย้อย ตรงนี้ปรับย่นย้อยนะครับ ผมยังไม่ได้ปรับมันอาจจะออกแนวยุยยุยหน่อย ครับโอเคครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ว่าอยากทำอยากให้ทำอะไรคลิปอะไรให้ดูนะครับ อยากรู้จากอะไร สนใจจากอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผมจะได้ทำคลิปให้ท่านดูนะครับ ดูนะครับสุดยอด ครับสังเกตดูนะครับไม่มีหลุดไม่ขาด โอเคครับจบคลิปเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามาดูมาชมกันนะครับ